มีวัคซีนโควิด -19 แล้วตัวเลขมันก็ยังพุ่งสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
ไทยเองก็ยังเพิ่มขึ้นนอกจากความหวังเรื่องของวัคซีนแล้วครับ ความจำเป็นที่จะต้องป้องกันแล้วก็ฆ่าเชื้อเพื่อตัดวงจรการแพร่ระบาดก็เลยทำให้นวัตกรรม Silver Nano ฝีมือคนไทย จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยนะครับซึ่งผลวิจัยยืนยันว่าใช้พ่นฆ่าเชื้อโรคในกลุ่มโคโรนาได้ภายใน 5 นาที แล้วก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ถึง 14 วันที่สำคัญถูกกว่าต่างประเทศมากกว่า 10 เท่าด้วยนะครับก็ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับและล่าสุดต้องมีการเพิ่มการผลิตในระดับอุตสาหกรรมให้พอกับความต้องการครับคุณมนตรีตระกูลสมบัติผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยติดตามเรื่องนี้มารายงานครับ
ค่ะ
อาสาสมัครชาวบ้านช่วยกันนำน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นภายในวิหารอาคารและรอบบริเวณวัดเด่นศรีศรีเมืองแกนวัดสำคัญและแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของตำบลอินทขิลในอำเภอแม่แตงที่เชียงใหม่ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยใช้น้ำยานาโนไนนวัตกรรมซิลเวอร์นาโนจากผลงานการวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีหรืออาจารย์เนิ่นคณบดีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อดีตหัวหน้าศูนย์วิจัยอุตสาหกรรมนาโนและไบโอพลาสติกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งวิจัยสำเร็จเมื่อ 9 ปีก่อนและเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วก่อนจะนำมาพ่นฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้วัดในบ้านเกิดหลังการแพร่ระบาดระลอกใหม่ อาจารย์เนิ่นยืนยันว่าซิลเวอร์นาโนสามารถช่วยป้องกันการแพร่ระบาดได้เพราะทำจากเงินบริสุทธิ์เมื่อฉีดพ่นอนุภาคเงินที่มีประจุบวกจะจับตัวกับประจุลบบนผนังเซลล์ของเชื้อโรคซึ่งรวมถึงกลุ่มโคโรนาไวรัสและทำให้เชื้อโรคตายภายใน 5 นาทีที่สำคัญผลการทดลองล่าสุดได้รับการรับรองซิลเวอร์นาโนฉีดครั้งเดียวออกฤทธิ์ได้นานถึง 14 วันซึ่งเพียงพอต่อการตัดวงจรเชื้อโรค
สามารถ ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา กับเชื้อไวรัสไข้หวัดนก H1N1 นะครับ